อเล็กซานเดอร์ อเล็กซานเดอร์ มาทำอะไรที่นี่ มันอันตรายนะ
เองเจล่า
หม่อมฉัน อ่ะ อเล็กซานเดอร์ตัวโตขึ้นเหรอ ตัวสูงจัง
เองเจล่า
เราต้องไปที่วังเดี๋ยวนี้ ที่นี่ไม่ปลอดภัย ฮะ อเล็กซานเดอร์ได้รับบาดเจ็บนี่
ไม่ไม่เข้าใจผิดแล้ว เลือดนี่เป็นของเจ้าสองตัวบาทนั่น อย่า ห้ามมองมันเด็ดขาดนะ ภาพมันน่าสยดสยอง น่าจะไม่มีเวลาให้ดวงตาที่สวยงามของเจ้าได้แปดเปื้อน หวังว่าเจ้าจะไม่อยากดูนะ
อเล็กซานเดอร์ หยุดสร้างปัญหาให้กับเองเจล่าได้แล้ว เจ้าก็อายุสิบแปดปีแล้ว เมื่อไหร่จะโตสักที เจ้าเข้าใจไหมว่าพี่เองเจล่าต้องรับมือกับอะไรในทุกวันนี้ โตเป็นควายแล้วไม่ฉลาดกว่านี้หน่อยเหรอ ถึงออกมาวิ่งเล่นอย่างกับเด็กเช่นนี้ เจ้าทำให้นางต้องมาอยู่ในสถานที่ที่น่ากลัวเช่นนี้ได้อย่างไร
อะอาแฮม อเล็กซานเดอร์ไม่ได้เลวร้ายจริงๆนะ แค่มองดูทุกคนที่ไม่ดี อเล็กซานเดอร์ฆ่าพวกเขาด้วย ขวานนี่แหละ อเล็กซานเดอร์แข็งแกร่ง ตอนนี้เขาทำสิ่งที่ผิดและฆ่าคน ทั้งหมดนี่ดีใช่ไหม เจ้ายกย่องข้าใช่ไหมล่ะ
เจ้าน่ะเหรอ ราชาโง่นั่นน่ะเหรอ ใครกันที่โดนลูกธนูเมื่อตอนนั้นจนสลบไป หยุดโกหกได้แล้ว หากเจ้าไม่ช่วยมันยังดีซะกว่า หยุดเหลวไหลได้แล้ว เจ้าไม่สามารถแม้แต่จะฉี่ด้วยตัวเองได้เลย กลับไปเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเจ้ายังซุกซนอยู่ เองเจล่าจะตีก้นเจ้า
เขาหมายถึง ถ้าเจ้าเด็กโง่นี่ทำตัวไม่ดี เขาจะ เขาจะถูกลงโทษโดยนางฟ้า ไม่จริงใช่ไหม นรกชัดๆ มาทำกันเถอะ ณ คุกใต้ดิน ฮ่าฮ่า ถึงเวลาแล้วเหรอ ข้าจะยอมรับ ข้ามันเด็กไม่ดี เด็กดื้อ เองเจล่า ข้าบอกเจ้าแล้ว แต่เจ้าไม่ฟังเอง ตอนนี้พี่เองเจล่าจะตีก้นเจ้าแล้ว ตีก้นข้าเลย ข้าจะไม่ยอมจำนนเด็ดขาด ทำตามใจชอบเลย
เมื่อไหร่จะจำ
จะไม่ทำตัวดื้ออีกแล้วครับ อ้า
ดูเหมือนอเล็กซานเดอร์กำลังแย่จริงๆ เด็กน้อยผู้น่าสงสาร นี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มานี่อเล็กซานเดอร์ ไปจากที่นี่กันเถอะ อย่าไปรบกวนอัศวินคนอื่น เราต้องไปที่ที่ปลอดภัย ข้าต้องพาเขาออกจากที่แห่งนี้ ข้าไม่อยากให้เขามีส่วนร่วมในการนองเลือด จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนอื่นเห็นเขาในแคว้นนี้
ออกจากที่นี่เหรอ ไม่ได้หรอก ไม่ใช่เวลานี้นะ แองเจล่า
อเล็กซานเดอร์จะทำอะไร เอ๊ะ
แองเจล่า
อเล็กซานเดอร์
แองเจล่ายังจำได้ไหม ข้าเคยบอกว่าสักวันหนึ่งข้าจะเป็นราชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ฮ่าฮ่าฮ่า การมีชีวิตที่ดีกับคู่หมั้นก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ การใช้ภาพฮีโร่ของฉันเพื่อกุมหัวใจหญิงสาวนั้นสำคัญ แผนนี้ไม่มีผิดพลาด นี่คือความลับของการเป็นฮีโร่ การใช้ชีวิตที่ผ่านมาก็เพื่อผลประโยชน์และกำไร
พอกันที หยุดล้อเล่นกับพี่แองเจล่าได้แล้ว อย่าพยายามเล่นละครตบตาทุกคนเลย ไม่มีความละอายใจบ้างเหรอ ผู้หญิงคนนี้กำลังกวนประสาทฉัน เอมม่าหยุดกล่าวว่าร้ายราชาอเล็กซานเดอร์ได้แล้ว ใครพูดน่ะ ปะ เป็นไปไม่ได้ พี่แลมพาร์ด ทำไมพี่ แองเจล่า เอมม่า ลองดูรอบๆสิ พวกเจ้าเห็นอะไรไหม กษัตริย์ไม่สมควรได้รับความเคารพเหรอ เจ้าเห็นดวงตาของพวกอัศวินเหล่านั้นไหม ความเร่าร้อนของพวกเขา ดวงตาของอัศวินเหรอ ดวงตาเหล่านี้เป็นตัวแทนของความเคารพ สายตาที่แสดงความคารวะ ความร้อนแรง เกิดอะไรขึ้นที่นี่กัน ทุกสายตาจับจ้องมองไปที่เขา ที่อเล็กซานเดอร์
สิ่งที่กษัตริย์พูดนั้นเป็นความจริง เขามาที่นี่เพื่อช่วยพวกเรา หากเขาไม่ปรากฏตัวในเวลานี้เราอาจจะพ่ายแพ้ กษัตริย์อเล็กซานเดอร์ช่วยเปลี่ยนกระแสของสงคราม แชมบอร์ดได้ถูกจารึกไว้ เองเจล่า เมื่อถึงเวลาที่จะกล่าวถึง อเล็กซานเดอร์ของเราจะกลายเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ข้าเชื่อว่ากษัตริย์ของเราพร้อมแล้วที่จะเป็นกษัตริย์ เขาเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ขอโทษนะเองเจล่าที่ข้าให้เจ้าเป็นห่วงมาโดยตลอด ทุกอย่างคือความผิดของข้า แต่ข้าจำเป็นต้องมาที่นี่ ข้าจะไม่หนีอีกต่อไป ข้าไม่ใช่เด็กอีกแล้ว ข้าจะปกป้องประเทศนี้ และเจ้า ทรงพระเจริญ ฮ่าฮ่า อัศวินข้าเยี่ยมมาก กษัตริย์ของพวกเราทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ในวันนั้นอัศวินส่งเสียงเชียร์เฉลิมชัยชนะ และการค้นพบพลังใหม่ในตัวกษัตริย์ของพวกเขา พลเมืองของเมืองแชมเบิร์ดได้เป็นสักขีพยาน มีเพียงกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่จะคู่ควรกับสาวงามแองเจล่า ไม่มีใครคิดว่าเขาจะไม่คู่ควรอีกต่อไป ความงามของเมืองและราชาแห่งวีรบุรุษ
หลีกทางหน่อย หลีกทาง หลีกทางหน่อย หลีกทางหน่อย ฝ่าบาท ตอนนี้พีลุสอาการของนางทรุดหนัก ได้โปรดช่วยนางด้วย
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise.